สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอดมินน้องไอทีนะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นการสอนการแทรกลายน้ำนะครับ ในตัว Microsoft Word นะครับ ก็คือลายน้ำก็จะเป็นข้อความต่างๆ ที่อยู่ใน พื้นหลังนะครับ ในตัวเอกสารพวก Microsoft ของเรานะครับ ก็จะเป็น เช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น เป็นเอกสารฉบับร่าง เอกสารลับ เอกสารอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือจะเป็นใส่เป็นชื่อของเรานะครับ เพื่อจะเป็นลายเซ็นนะครับ ก็ได้นะครับ ซึ่งในตัว Microsoft Word นะครับ เราก็เปิด Microsoft Word ของเราขึ้นมาครับ ในใน Microsoft Word เนี่ยจะรองรับการแทรกลายน้ำทั้งแบบ พิมพ์ข้อความเองนะครับ หรือว่าสามารถใส่เป็นโลโก้รูปภาพอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถ เลือกได้นะครับ ว่าต้องการอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เปิด Microsoft Word ของเราขึ้นมานะครับ ตัวอย่างนี้เป็นในตัว Word สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งในตัว สองพันสิบ สองพันสิบสาม ก็ มีขั้นตอนที่คล้ายๆกันนำไปปรับ ใช้กันด้วยกันได้นะครับ เปิด Microsoft Word ของเราขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกที่แท็บ Design นะครับ มาที่แท็บ Design นะครับ ทางขวามือเนี่ย เราจะเห็นในส่วนของ Page Background นะครับ แล้วก็มีคำว่า Watermark นะครับ ก็คือเป็นลายน้ำของเราเองนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือก แบบค่าเริ่มต้นมาให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สำเร็จรูปนะครับ หากเราต้องการเลือกก็เลือกได้เลยนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะเลือกเป็น Custom นะครับ เลือกเป็น Custom Watermark นะครับ ทีนี้พอเราเลือก Custom ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นหน้าต่างในการจัดการใน พื้นหลัง ลายน้ำของเรานะครับ จะมีในส่วนของ Picture Watermark ก็คือเป็น ให้สามารถแทรกรูปได้นะครับ ก็จะใส่เป็นโลโก้อะไรของเราก็ได้แล้วครับแต่แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นเลือกในส่วนของ Text Watermark นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเลือกภาษาได้นะครับ จะเป็นการเลือกในส่วนของ คำสำเร็จรูปนะครับที่มีมาให้นะครับ ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นคำที่เป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยก็จะมีด่วนด่วนที่สุด ฉบับตัวอย่างนะครับ แล้วเราจะเพิ่ม คำของเราตรงไหนนะครับ ก็คลิกตรงที่ text นะครับ ตรงนี้สามารถลบได้นะครับ ลบได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟอนต์นะครับ หากต้องการเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้เลย นี่ก็ปรับสีนะครับ ปรับสีได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือเป็นสีเทาๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลองกดนะครับ Apply ดูนะครับ อ่าเราก็จะเห็น พื้นหลังของเราแล้วนะครับ ตรงนี้ครับพื้นหลังของเรา นี้เราก็ได้ลายน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ ทำเอกสารนะครับ ก็ไม่ต้อง เพื่อเป็นการ ลงลายเซ็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ลองไปนำไปใช้งานดูกันครับ ประยุกต์กัน ให้เข้ากับการทำงาน การเรียนการอะไรก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม